เอาขนมไปซ่อนแม่เอาขนมให้ พี่โชค เอาขนมไปซ่อนดินตรงทางต้นมะม่วง ทางนั้น ต้นมะม่วง พี่โชค มานั่งเฝ้าปังปอน อะไรอะลูกฮะ มานั่งเฝ้าปังปอนกวางปอนแย่งขนมเหรอครับลูกฮะ หนูกวางปอนแย่งขนมหนูเหรอลูก ปังปอนเขาไม่แย่งหนูหรอก แล้วมานั่งขู่ปังปอนทำไมเนี่ยไม่เข้าใจแม่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน หืม ปังปอนใช่เนี่ยไม่เห็นกลัวอะไรเลย โอ้ หนูหน้าปอนใช่เนี่ย หืม สายตาปังปอนใช่ลูก โชค โชค หนูเขาขู่ พี่โชคเขาเอาขนมแม่ให้ขนมแท่งใหญ่ๆแท่งหนึ่ง มากินให้กินแล้วเขาก็ไม่ยอมกินแล้วก็ซ่อนไว้แถวนี้แหละแม่หาไม่เจอไม่เห็นจมูกเนี่ยดูจมูกมีแต่ดิน หนูดูเขาเก่งที่สุดในบ้านใหญ่ที่สุดในบ้านขู่แม่ ขู่น้องๆ แต่กัดไม่เป็นแต่กัดแม่เป็น เห็นไหมน้องปอนมองด้วยสายตา อ๋อแล้วจะมานั่งเฝ้าอะไรตรงนี้อ่ะลูกโชคน้องปอนเขานอนเล่นตรงนี้อ่ะลูก ฮะ ปอนเขานอนเล่นตรงนี้ แล้วหนูจะมาอะไรเขาอ่ะลูกเขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับอะไรขนมหนูเลย อ๋อ แม่เดินไปใกล้ พี่โชคข่มขู่แม่ตลอดเวลา แม่กลัวพี่โชคลูกแม่กลัวหนู แม่กลัวหนูลูกอย่าทำแม่เลย แม่กลัวหนูลูกแม่กลัวหนู ไม่ยอมหนูแล้วลูก เก่งมากเก่งมากแม่กลัวหนู หนูใหญ่ที่สุดแล้วนะลูกนะ ใหญ่ที่สุดในบ้านแล้วนะแม่กลัวหนูนะ นางเฝ้าหนมใช่ไหมเดี๋ยวแม่ไปดูก่อนอยู่ตรงไหนนะ โชกุนมานอนตรงนี้ โชกุนนอนตรงนี้เหรอลูกมันเย็นดีเหรอลูก ตรงนี้ที่ของทาโร่ ที่ของพี่ทาโร่ นอนตรงนี้เหรอครับลูกเนี่ยพี่โชคก็มา เนี่ยแม่หาแล้วรอบนึงแล้วก็ไม่เจอไม่รู้ไปไว้ตรงไหนเห็นขุด มาขุดแถวนี้แหละ แม่หาไม่เจอแล้วก็ไปนั่งเฝ้าปังปอน หวงของ โอ้แล้วแม่จะไปหาตรงไหนเนี่ย ไปเฝ้าแต่เขารู้ของเขาเองนะมั้งแม่ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่า แล้วเขาก็ไปนั่งเฝ้าปังปอน นั่งเฝ้าปังปอนกลัวปังปอนแย่งกิน โอ้ พี่โชคนี่ มันจะขู่ทำไมเนี่ยฮะ ตกลงมันอยู่ตรงไหนแม่ก็หาไม่เจอเมื่อกี้แม่ไปหาแล้วไม่เจอ <laughs> ถ้าเขาหวงขนมเขาจะเป็นแบบนี้แหละพี่โชค ดูสิเนี่ยดูจมูกเขา ดูจมูกเขาดูสายตา ดูสายตา เขาขู่ได้แต่แม่ แม่เลี้ยงมาแต่อ้อนแต่ออกนะลูก แม่เลี้ยงหนูมาตั้งแต่หนูเล็กๆเล็กๆอยู่ที่วัดนะลูก วิ่งมีแต่เห็บแต่หมัดที่วัดนะลูก แล้วจะขู่แม่ทำไมอะลูก หวงขนมแล้วก็นั่งเฝ้าปังปอนน้องปอนเขาจะเอาหัว <laughs> ปังปอนก็เฉยไม่เดือดไม่ร้อน ปังปอนก็เฉยไม่เดือดไม่ร้อนนี่ก็ หวงของ โอ้ย งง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  แล้วหนูไว้ไหนบอกแม่สิหนูไว้ไหนบอกแม่สิ ไว้ตรงนั้นน่ะลูกไว้ทางโน้นน่ะลูก ปังปอนงงไหมลูกงงไหม งงไหม คนหวงของงงไหมลูก มันจะนอนอยู่ตรงนี้แม่ ไม่ชอบก็กวนหนูอยู่ได้ใช่ไหมลูกอ่ะไป ไปนอนไหมลูกนอนไหม อยู่ไหม อยู่ไหมตรงนี้อยู่ไหมดูสิเนี่ยโชกุนอยู่ตรงนั้นเห็นไหมโชกุนอยู่ตรงนั้น โชกุนอยู่ตรงนั้นเขาซ่อนขนมไว้ตรงนี้ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนหาไม่เจอ ไป ไปปอนไป ไป ไปกับแม่ไหมลูกไป ไปเข้าบ้านกับแม่ไหม เข้าไหมลูก โอ้ย โชคเอ้ย มานอนเล่นตรงนี้เหรอลูก โชกุนมานอนเล่นใต้ต้นมะม่วง เขาคงเย็นสบายเนาะ <coughs> นอนเล่นตรงนี้เหรอลูกนอนเล่นตรงนี้เหรอครับลูก กุนเอ้ยนอนเล่นตรงนี้เหรอครับลูกมันเย็นสบายเหรอลูก อยากนอนดินเหรอลูกโอ้อยากนอนดิน เนี่ยค่ะ เนี่ยนอนใต้ต้นมะม่วง เย็นสบายเลย